สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง สอง วันติด ท่ามกลางความวิตกกังวลเรื่องสงครามทางการค้า จากการขึ้นภาษีศุลกากรของสหรัฐที่น่าจะมีผลกระทบต่อหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งต้องจับตาประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะประกาศในวันพรุ่งนี้ โดยราคาทองคำทำ all time high ใหม่ที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญ จากแรงซื้อเข้าขายสลับกันไปมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเรียกได้ว่าการปรับขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่คาดการณ์เป็นอย่างมาก ทำให้นักวิเคราะห์หลายฝ่ายปรับเพิ่มปรับเพิ่มคาดการณ์ของแนวโน้มราคาทองคำ โดยนายโกลแมนแซคคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะมีโอกาสที่ปรับตัวขึ้นเหนือระดับ สี่พันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้า พร้อมกับคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ย สาม ครั้งในปีนี้ เพื่อรับมือการชะลอตัวของเศรษฐกิจ โดยประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขานิวยอร์กมองว่านโยบายการเงินของสหรัฐยังอยู่ในจุดที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่คาดการณ์ว่าในปีนี้ โดยยังมีความเสี่ยงที่อัตราเงินเฟ้อ อาจกลับมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ขณะที่คริสตินลาการ์ดประธานธนาคารกลางยุโรปคาดการณ์ว่าการที่สหรัฐเรียกเก็บภาษีนำเข้าจะส่งผลให้เศรษฐกิจยุโรปเติบโตลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปีแรก และอาจจะลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หากมาตรการตอบโต้ ขณะที่จีนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น โดยจะออกพันธบัตรรัฐบาลมูลค่า ห้าแสนล้านหยวนประมาณหรือประมาณ หกจุดเก้าเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเพิ่มกองทุนชั้นที่หนึ่งให้กับสี่ธนาคารพาณิชย์ รัฐวิสาหกิจรายใหญ่ของประเทศ ทางด้านราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่มีความตึงเครียดเกี่ยวกับสงครามการค้า และการที่สหรัฐขู่จะคว่ำบาตรอิหร่านมากขึ้น ขณะที่ทางด้านสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน รวมถึงอิสราเอลและฮามาสยังคงดำเนินต่อไป โดยมีเงื่อนไขการเจรจาต่อรองที่ดูจะตกลงได้ยากทั้งสามฝ่ายสำหรับเศรษฐกิจของไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยว่าเศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชะลอตัวลงจากเดือนก่อน เนื่องจากจำนวนรายรับนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลง ประกอบกับการผลิตภาคอุตสาหกรรม และการลงทุนภาคเอกชนลดลง ทำให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดยค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดศูนย์สี่ บาทต่อดอลลาร์ และคาดการณ์ว่าจะทรงตัวอยู่กรอบระหว่าง สามสิบสามจุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด และขึ้นไปทำแข็งค่าที่การค่าสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสามเก้า จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งแปด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์แปด จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังคงอยู่ในช่วงการปรับตัวสูงขึ้นแถวบริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ จุด ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Chicago พี เอ็ม ไอ ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Final Manufacturing พี เอ็ม ไอ คาดการณ์ว่าจะออกมาใกล้เคียงจากเดิม ขณะที่ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม และ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing Price คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งตัวชี้วัด อาร์ ไอ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซน Overbought ยังคงแนะนำให้นักลงทุนมีการขายทำกำไรเป็นช่วงๆ ระมัดระวังการปรับฐาน เนื่องจากราคาทองคำปรับตัวขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันหนึ่งร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ